ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าเกาะติดภาคสนามเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังชมห้าสามแฟตนะครับผม
เสาหลักสี่ครับ
โอเคครับผมพี่ปอเปิดคลิปไปหน่อยเปิดคลิปไปหน่อย
พูดว่าอะไรมั่ง
เปิดคลิปไงเปิดคลิปเลย
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ สนามเทพนคร
มีเลสมีเลส เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อ
มีเลสแล้วตอนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบีเลสนะครับผมก็
อ๋อสนาม
คือ ผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าเกาะติดภาคสนามเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังชมห้าสามแฟตนะครับผมเออห้าสามอันนี้กล่องแมปพี่ว่าพี่เปาหรือกล่องเดิม
กล้องเดิมกล้องเดิมโคชี่ที่สิบห้ารถเบา
แต่ไอเว็บมันไม่ทันละ
มาสมัครไม่ทัน
เว็บอินเตอร์ซิ่งสมัครไม่ทันนะครับผม
ประกาศครับประกาศครับฝ่ายจัด
ยังไม่ได้นอนเลย
เออยังไม่ได้นอนกันเลยครับเออก็คือเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับผมเออ
ประกาศครับ ตล หกหกชักห้าครับท่านที่สมัครตลหกหกชักห้าครับ
บรรยากาศรวมๆก็ประมาณนี้ครับ
เชิญขึ้นมาจับฉลากด่วนเลยครับตรหกหกชักห้าครับ
มีท่อไหม ไม่มี งานต้องรับสภาพนะ
ฉลากบนขบวนด่วน
ต้องแพ้นะ
คน
ครับ
โอเคนะช่างนะโอเคถือว่าเราพลาดเอง
คนเยอะจัดนะครับคนเยอะจัดนะทุกคนเออ
ขอแซงครับขอแซง
โอเคเราไม่พอชนะผ่านไปโอเค
เสนาครับ
ไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้ารอบหน้าเออมาสุดวิสัย
เยอะจริงทุกคนเดี๋ยวให้
เออ
ขอแซงครับขอ
ดูว่า
อะไร
เขาแรงกันแค่ไหนนะครับผมห้าสามอันนี้กล่องเดิมกล่องเดิม
แซงกับช่างบำเสนาครับ ครับขอแซงครับ
มีทั้งกล่องเดิมกล่องแม็กโอเคไปเดี๋ยวรอดูนี่เขากำลังเปิดยางอะไรกันกำลัง
ครับ control ด่วนเลยครับ
โอเคทุกคนก็อันนี้เป็นคู่ของพี่บิลลี่อิตาโยนะครับผมเออแกมาจากสุราษฎร์นะครับผม จากขนอมครับผม นู่นอยู่นู่นครับ เดี๋ยวรอดูว่า ใคร จะอยู่หัวหรือว่าใครจะชนะนั่นเองนะครับผมเอาเราทุกคนเอาละเอาละ พี่เปาระวังเขาเสยเข่าพี่เปาไว้นะ กล้องสั่นกะขอโทษนะครับผม ไป เอาเอาละ
อันตรายครับเดี๋ยว
พี่บิลลี่เข่าครับดูตรงเนี้ย
ท้องมานะครับไม่ใช่มึงคนเดียวนะไอ้พวกที่นั่งอยู่ตรงนั้นด้วยอย่าว่าไปหมดแถบ
พี่บิลลี่เข่าครับ
ดีแล้วเราที่ไม่ไปเล่นกันนะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
ยินดีด้วยครับรอบแรก นะครับเข้าไปรอบแรกครับพี่บิลลี่เข้าไปแล้ว
ด็อกเตอร์หมดอายุวันนี้พอดีเลย
ถามขอสอบถามเจ้าของรถหนะครับเจ้าของรถรู้สึกยังไงครับ
เฮ้ยห้าสี่ห้าสี่
มาไกลนะครับ
ห้าสี่ต่อเนี่ยไม่ต้องเหลือห้าสี่เลย
มาไกลนะครับมาไกล ครับ รอบแรกเข้าไปครับ
ห้าสี่ห้าสี่
ครับเขาเขายกโชว์เขาเห็นอันนี้กล้องไงพี่ถ่ายคลิปเขาเลย
ผมก็เลยยกล้อรอไงเมื่อกี้
พูดเล่นนะครับพูดเล่นพูดเล่นแต่รถเขาก็แรงครับ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูคู่ต่อไปนะครับ
เรามีกล้องอยู่นะครับในการออกตัวนะครับ ชัดเจนนะครับเรามีกล้องอยู่นะครับ
รถเบากล่องเดิมคนขี่สี่สิบห้าบวกมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย จะซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายหรือขวา
ไปของไม่นิ่งเลย นิ่งไว้นิ่งไว้ ปล่อยรถเลยปล่อยรถเลย
ไป ไม่รู้ว่าซ้ายหรือขวานะครับแต่ว่าซ้ายออกดีมากครับผม มาแล้วครับผม อันนี้
หัวส้มหัวส้ม
รถช่างนาดจูเนอร์นะครับผม
หัวส้มหัวส้ม
ที่อาอ้อมบ้านโป่ง แล้วก็น่าจะวิ่งกับอ่ารถพี่เฟิร์สนะครับผมรถฝั่งพวกพี่เฟิร์สเซอร์เวย์นะครับ เอ ช่างนาดจูเนอร์ บายอ้อมบ้านโป่ง ต้นเราหนึ่ง เดี๋ยวท่อซิ่ง เจริญรัตน์ท่อซิ่ง เดี๋ยวเรารอชมนะครับผมว่าจะซ้ายหรือขวาอีกเหมือนเดิมครับผม
แท็กบีไวหน่อยครับแท็กบีครับน้ำเงินครับไวหน่อยครับ
ฝั่งขวาเป็น หมอหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ไหมนะถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะทุกคนเพราะว่าผมอยู่ไกลเหลือเกิน เป้หน่วยซิล นะครับเป้ครับหัวส้มครับ น่าจะรถพี่เฟิร์สครับผมกันนี้ ตัวเต็งสนามนี้เลยก็ว่าอะไรครับผม ไอ้ โคตรจี๊ด เป้หน่วยเซล
มาดูท้ายเส้นครับ
โอ้ เกือบโดน ไม่เกือบโดนผมอะเมื่อกี้นี้ โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะครับผมก็รถที่เข้า
ติดตัวตายนะครับ
ที่เข้ารอบนะครับผมรอบแรกห้าสามนะก็เดี๋ยวจะรวมไปเลยห้าสามหกหกเดี๋ยวถ่ายดูเลยก็คือห้าสามก็จะมาเจอกับคือคนชนะเจอคนชนะเนาะเบลนะ
นี้จะประตูแบงต่อ ใช่
เออคนชนะเจอคนชนะนะครับผมเขาก็จะแข่งจน
นะครับ ก็ขออนุญาตแท่งเบียร์นะครับ
เหลือสามคันสุดท้ายก็คือที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับผมแล้วเขาอ่ะ
กรณีตอนนี้เนี่ยสามทุ่มครึ่ง และทางสนามเหลือเวลาอีกชั่วโมงครึ่งนะครับ
เขาจะเอามาเขามาชิงกันนะครับผมเออ
ฝ่ายจัดพยายามเร่งจัดทุกอย่างให้มันทันนะครับได้แข่งทุกรุ่น
นั่นแหละคือคือเราสนามก็จะปิดด้วยเพราะว่า อยู่ในอะไรนะ
นะครับในกรณีที่แข่งไม่ทันเหลือรุ่นตกค้างนะครับ
เนี่ยพี่ป้องประกาศอยู่นะครับผมเออ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ตกค้างกันอยู่นะครับ
นั่นแหละเดี๋ยวรอดูโค้งพี่ต้นด้วยก็จะฝากเชียร์ทุกๆทีมด้วยครับผม
ถ้าอยากแข่งจริงๆนะครับนดินจะเช่าสนามต่อในวันอังคารนะครับ
เดี๋ยวรอชมรอชม
เช่าต่อในวันอังคารนี้ถ้าใครสนใจอยากจะแข่งต่อเดินมาบอกนดินได้เลยนะครับ
เสียดายรถเบฟไม่ได้แข่งเนาะเนอะเออ นั่นแหละนี่เขากำลังแข่งรอบต่อไปเดี๋ยวถ่ายดูอีกอันนี้รอบที่สองครับ
ว่าน้าผมเอาน้าผมเอา
อันนั้นให้เรากันไปไปรอดูชม
นะครับ ถ้าวันอังคารนะครับ
คู่นี้เป็นอ่า พี่เฟิร์สครับกับใครไม่รู้ เฟิร์สเซอร์เวเบอร์สวนดอกไม้สันบางทรายครับ หมอหนึ่งเทน่า เป้หน่วยซิลพลังพล โอ้ยหัวคนดูไหม
อย่างนี้ฟาวครับคำที่หนึ่งครับ
เท่เปล่าครับ
ฟาวไว้หนึ่งครับ มือจะไม่ลงนะครับ แต่ถ้า
โอ้
สูสีกันครับอย่างไรครับไปดูซ้ายครับเฟิร์สเว
โอ้ ท่าพี่เฟิร์สโคตรแรงอะทุกคน
วินอายุทยาดูจะเหลื่อมๆอยู่เล็กน้อยครับระยะห้าร้อยเมตรต้องมาดูว่าช่วงท้ายใครจะเร็วกันครับซ้ายครับ
จะติดตามช่อไม่ทันนะทุกคน
ดูตรงนี้ซ้ายนำนะครับแต่ว่า
ไม่ทัน
ขวานำนะครับแบงค์หอนะครับ สมาร์ทดูนำนะครับแต่ว่าห้าร้อยเมตรยังไม่แน่ครับท่านผู้ชมครับ
คันคันขวารถพี่แบงค์ครับแบงค์บุญห่อ
ซ้ายครับซ้าย
ฝั่งซ้ายเฟิร์สเซอร์เวย์โบสนดอก ฝั่งกลางซ้ายเป้หน่วยซิลฝั่งขวาไม่รู้
ออกช้าครับแป้หน่วยซิวออกช้าแต่ว่าขวาถือว่าแรงครับ
โอ้ท้ายโคตรแรงอ่ะ
ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับ
ท้ายแรงจัด
ยังไม่มีอะไรแน่นอนครับซ้ายออกนำแต่ว่าขวาท้ายแรงครับท่านผู้ชมครับ
ขวา ท้ายแรงจัด
ขวาครับขวา
บอกว่าท้ายแรงจัดทุกคน
ขวาเซเวโป้สวนดอกครับ
First Survey โบ้สวนดอกไม้
คู่ต่อไปครับ
ไม่ออกตามไปครับแต่ไม่รู้ว่าท่ายเป็นยังไงครับ โอ้ท้ายไม่รู้ว่าท้ายท้ายจะชอดไหมครับ ไม่รู้ว่าท้ายจะชอดได้ไหมนะทุกคน ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย
ไปหน่วยซิลเข้าครับไปหน่วยซิล
เป้เลยเร็วเข้าครับ คู่ชิงครับคู่ชิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิง
เอาเหรอ
อันนี้ผู้พิเศษ
เป้ออกไปก่อน ยังไงยังไง
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับเป้หน่วยซิลครับบ่อสวนดอก สันบางไทร First Survey ครับทุกพรมแดนนะครับทีมงานยุทธยานะครับ เวลาไม่พอ นะครับผมว่าจะมีคู่พิเศษอะไรก็ทักมาที่นาดิ้งส่วนตัววันอังคารนะครับถ้าใคร
โอเคทุกคนก็ จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ อ่าเชงห้าสาม
อยากจะวิ่งวันนี้เราทีมงานฝ่ายจัดพยายามทุกอย่างแล้วให้มัน
พี่อังเปากับ แชมป์โคราชครับผม คือแชมป์โคราชก็เข้าเส้นไปพี่อังเปาก็ปากขาวไป
เร็วที่สุดแต่มันก็ทำได้แค่นี้ เพราะด้วยเวลามันต้องปิดตอนนี้นะครับต้องปิดแล้วนะครับต้องกราบขออภัยทุกทีมช่างที่เดินทางมาแล้วไม่ได้แข่งจริงๆนะครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมพี่ ก็คือพี่เฟิร์ส เป็นคน ชนะในสนามรอบนี้กี่คันเนาะพี่ทั้งหมดกี่คัน
เราฝ่ายจัดต้องกราบขออภัยอย่างสุดซึ้งจริงๆครับไม่มีเจตนาที่จะไม่ได้แข่งนะครับ
สามสิบคัน ประมาณยี่สิบสามสิบคันเนาะพี่เนาะประมาณนั้นนะครับ
ถ้าใครอยากจะวิ่งต่อเชิญวันอังคารได้นะครับ
ก็คือ สนามเขาปิด
นะยังไงก็ทักมาที่นาดิ้งแล้วกันหรือว่ายังไงก็แล้วแต่
มันอยู่ในเขตควบคุมอ่ะ มันยังเป็นพื้นที่ไอ้สีแดงอยู่มั้งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมสนามนี้ก็พี่เฟิร์สชนะไป
ฮะ อีกคู่เหรอคู่ไหนดิเอาป่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราฝากติดตามต้นลงกึ่งด้วยนะครับผม
เอาไหม ช่างเบากับช่างเอ็มเอาไหม
วันอังคารนะพี่วันอังคารอาจจะได้มาแข่ง
เอาเอาเลยเอาเลยมาดิมา
วันอังคารน่าจะได้เออวันอังคารอาจจะได้มาแข่งสำหรับใครที่ติดตามหกหกชักห้าสองวาวต้นลงกึ่งแล้วก็
ไอ้ส่วนไอ้เฟิร์สจะไปรับถ้วยยุทธยาไปตรงนี้ไป เอาคนไปผู้ไปไหนมามีไหม
อาจจะมี เอ จี โอ อีกก็ได้นะครับผมเดี๋ยวรอชม
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมามามาเดี๋ยวมา
ไป เจอกันประมาณนี้
ไอ้คู่นึงมาไหนก็ไหนแล้วเอาเอามาไหมช่างเขา